ผมชื่อเมฆ เป็นเด็กม.ปลาย แล้ววันนั้นผมถูกแฟนเก่าบอกเลิก
เราเลิกกันเถอะ
ทำไม ทำไม ทำไม
เธอมันเด็กเกินไป
เมื่อความรักต้องพังลงไป อนาคตที่สุดก็ผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยิน บาดแผลมันลึกเกินเยียวยา ตื่นจากฝันเพราะถูกปลุกด้วยน้ำตา
พี่หนึ่ง เพื่อนพี่สาวผม คนที่ผมสนิทที่สุด
เป็นไรน้อง
ไม่มีอะไรครับ
ไหวไหมน้อง
ไหวครับพี่
แค่ผู้หญิงคนเดียว มันไม่มีสิทธิ์ทำให้น้องพี่เสียใจได้หรอก ว่าปะ ไปไป น้องมึงอะ แล้วมันกลับบ้านดี
เออเออเออ
ดูแลน้องมึงดีๆนะ
เออ
เมื่อผมสอบติดมหาวิทยาลัย ผมก็ไปพักหอเดียวกับพี่หนึ่ง และนี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกดีๆ
เออเมฆของทั้งหมดพี่เอาไปไว้ห้องหนึ่งหมดแล้วนะ
ฮะ นี่ผมอยู่ห้องเดียวกับพี่หนึ่งเหรอเนี่ย
ไปเลย ปิดประตูด้วย
กินข้าวกัน
อาจเป็นฟ้า อาจเป็นฝน ที่พาเราสองคนมาเจอ อาจเป็นฉัน อาจเป็นเธอ ที่ทำให้รักบังเกิด อาจเพราะอะไรที่ไม่อาจคาดฝัน แต่ทุกเสียงบอกฉันว่าใช่เธอ เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เมื่อไรก็ไม่รู้
ร้านนี้แหละ ร้านโปรดของผมกับพี่หนึ่ง
เอาร้านนี้ก็ได้
โอเค
อย่างที่เคยวาดไว้ ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมา คำตอบที่ใจไม่เคยรู้แต่วันนี้
ขอโทษที
เธอคือทุกอย่างที่ตามหา เมื่อมีเธอตรงนี้ก็ไม่มีคำถามทุกๆอย่างทุกคำตอบของใจ จบ
แป๊บนึงนะคะ
เอา คาราเมลนมสดครับ
อ่ะค่ะ
กาแฟร้อน
ค่ะ สักครู่นะคะ ของที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจเพราะอะไรที่ไม่อาจคาดฝัน แต่ทุกเสียงบอกฉันว่าใช่เธอ
คนข้างหน้าไปไหน
ขออนุญาตครับ
นี่มันกี่โมง ทำไมคุณเพิ่งมา
5 โมงครับ
5 โมง งั้น500เตรียม ปฏิบัติ
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เออ ขอบใจ ไปไหนมาทำไมไม่บอก
แล้วมันเรื่องอะไรของพี่อะ
ก็เป็นห่วงไง
แล้วทำไมอะผมโตแล้วกลับเองได้
แล้วทำไมต้องให้ไอ้ท็อปมาส่ง
เรื่องของผมผมกลับเองอะ
เรื่องของมึงใช่ปะ
เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้เมื่อไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไร ไม่ใช่คนในฝันอย่างที่เคยวาดไว้ ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมา คำตอบที่ใจไม่เคยรู้
แม่งเอ้ย
เธอคือทุกอย่างที่ตามหา เมื่อมีเธอตรงนี้ก็ไม่มีคำถามทุกๆอย่าง
คำตอบของใจ จบตรงคำว่าเธอ
พี่ขอโทษนะ
ตอนจบน่ะเหรอ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
จบตรงคำว่าเธอ ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี
ผมจะกลับกับใครผมจะไปกับใครผมก็
เกินกว่าคน ไหน มีแค่ใจ
เนี่ย
ก็เป็นห่วงไง
ผมจะกลับกับใครผมก็
หากวันนั้นถ้าเธอ
ไปไหนมาผมนัดคุณนะโอ้ยไม่ได้จริงอ่ะ
ต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อน
นี่มันกี่โมงทำไมคุณเพิ่งมา 5 โมงครับ
ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี